ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเมย Channel เด้อค่ะมื้อนี้น้องเมย Channel อ่าพามาเบิ่งตลาดนัดโคกระบืออยู่บ้านนาม่วงหนองนาไฮโนนสะอาดค่ะ บรรยากาศคึกคักอีหลีค่ะพี่น้อง ควายแม่กับลูกคู่นี้เพิ่นซื้อแล้วนี่นี่เนาะพ่อ พ่อมาซื้อควายบ่จ้า
ซื้อควาย
มาซื้อควาย
หาผู้ซื้ออยู่
อืม
ผู้ซื้อครับ
หาผู้ซื้ออยู่ พ่อมาขายบ่
ผู้เขาเสียเอาผู้เขาเสียเอาควาย
โอ้ใส่ละควายพ่อน่ะ
เดี๋ยวท่านนี้บ่มีหยังว่ามาหาเบื้องให้เขานี่
โอ้อีพ่อมาหาเบิ่ง
เออ
มีมีตัวมักเราบ่ค่ะ
เดี๋ยวท่านนี้
เนี่ย
เพิ่งไปท่านขอคน
ยังบ่ทันพอคน อืมควายหลายเนาะมื้อนี้เนาะควายหลาย ห่างหายไปตั้งโดนค่ะบ่ได้บ่ได้มาสองสองนัดสามนัด เพราะว่า อ่ายากภารกิจหลายอันหลายอย่างค่ะมื้อนี้ก็เลยมาคือคักอีหลีค่ะ ผู้คนหลายควายก็หลายค่ะพี่น้องควายก็หลาย
ตัวเท่าใดจ้ะ
ป๊าดควายตัวนี้คืองามแท้
ครับ
อืมแข้งขาดีลำต้นลำตัวดี
แข้งขาดีหนังหนาดีครับ
หนังหนาดีเนาะ
ครับ ให้ลูกดีพร้อมโอ้ยลูก
อืม ควายมาแต่บ้านใดคะเนี่ย
ฉันบ่ขายออก เพิ่นมาแต่สำเภาครับ ดอนหาดบ้านดอนหาดครับ
บ้านโดนหาดนาหยาดเฮานี่บ่
ครับผม
อัน อันนี้มันหยังนี่คือ
ใบที่ทับสอดไว้ครับผ่านรอบแล้ว
อ๋อ ตัวนี้ทับแล้ว
ครับ ทับของเอกครับ
ทับแล้วติดแล้ว
ติดแล้วครับ
อ๋อ เอามาซื้อควายบ่เอามาเอาแม่นี่แม่นี่งามงามนี่นี่ฮะ
บ่ทันได้เฮ็ดฮอดสาดิ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดยากดอกสาหั่น
เอาไปปลูกไว้ก่อนเฮ็ดที่หลัง
อ่านี่นี่งามหลายนี่มึงดู ราคาเท่าใดนี่พ่อค่ะ
หกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ด
เปิดไว้
กับพ่อฟังได้ล่ะเพิ่นเปิดราคาหกสิบเจ็ดเพิ่นเพิ่นเป็นควายแม่สาวอยู่หรือได้ลูก
ได้ลูกตัวที่สามในท้องนี่ครับ
อ๋อตัวที่สามในท้อง
ลูกเพิ่น ถอดออกพี่น้องเอาไปเลี้ยงเบิดแล้ว
ปาดงามให้เนาะมึงดูควายตัวนี้แข้งขาเพิ่นสูงเท่าไหร่คะนี่
สูงร้อยสามสิบครับ
สูงร้อยสามสิบ
ครับ
ได้จักปีแล้วค่ะ
ไว้ห้าปีครับ
ร้อยห้าปีก็ยังหนุ่มอยู่เด้เนาะ
ครับ
อืมเบิ่งกันเด้อค่ะพี่น้องควายเพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศค่ะ น้องเมยชาแนลเด้อค่ะมื้อนี้น้องเมยชาแนลพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ อ่า ตลาดนัด
ช่องใดน้อครับ
บ้านนาม่วงหนองนาไฮเนาะจ้ะ
ช่องใดก่อครับ
ค่ะช่องน้องเมยชาแนลค่ะ
อ๋อ
เคยมาประจำค่ะ
โอ้ห่าอยากใช้บริการอยู่คอกซั้นดอก
มา แม่นบ่อยู่ทางไหนค่ะ
บ้านดุงครับ
อยู่บ้านดุงติ
อืม
เอ่อมีมีฟาร์มควายบ่
ก็บ่ล่ะครับ ควายบ้านบ้านเรานี่แหละ
ควายบ้านๆบ่
ห่าอยากเปิดราคาจั่งซี้นะ
อ๋อหาอยากเปิดราคามื้อนี้เอามานำบ่
มื้อนี้เอามาขายแล้วครับ
ขายแล้ว
อืม
อืมขายขายให้เพิ่นได้หลายแล้วเด้ <laughs> มาจั่งซี้แล้วนี่มา อ่าบ่ได้มาสามนัดแล้ว เพราะว่าก็คือว่าล่ะเนาะเรามันบักลางเทื่อมันก็ยากมี
ครับ
ธุระมีภารกิจ
นัดบางอย่างนั่นได้มาอยู่
บ่ค่ะบ่ได้มา
อืม
นี่แต่กี้มาตลอดอยู่
เอ้า ว่าเจ้าของมันไปไสล่ะเจ้าของควายแหม โอ้ ตายแล้วบาด <laughs> ไปส่งควายเพิ่นก่อนครับ
จ้าจ้า
อยู่ทางหน้าบ่
ควายค่ะ แม่ลูกคู่นี้
แม่ลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกคู่นี้เพิ่นเอิ้นว่าควายตู้ตัวนี้
ครับ
อืม
ตู้กระบิน
ตู้กระบินแม่นบ่
ครับ ของแปลกของแปลก
ของแปลกค่ะ ของแปลกควายเขาแบบนี้บ่ค่อยมีเดะ
สูงร้อยสี่สิบสอง
สูงร้อยสี่สิบสอง
แม่สอด
เจ้าของควายบ่ค่ะ
อ่า ครับ
ควายจีบอยู่นำควายลูกเจ้าของควายค่ะ
เป็นแม่มันสอดแต่มันฉายไปครับ
ค่ะ น้องเมย ชาแนลเด้อค่ะ อ่าสิพามาเบิ่งมาเปิดราคาควายเพิ่น
ครับ
ค่ะ เป็นเป็นควายบ้านใดค่ะ
อ่า ควายทางอำเภอเมืองครับอำเภอเมืองอุดร
ทางอำเภอเมืองอุดรเนาะ
ครับ
เปิดราคาเท่าไหร่ค่ะคู่นี้
เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
แสนสองหมื่น
ครับ
ค่ะกับพ่อฟังค่ะ งามค่ะลำต้นลำโตงามค่ะหนาดี
ลูกรอๆครับ
สูง สูงค่ะ FC ท่านใดสนใจเด้อค่ะ ติดต่อได้เด้อค่ะ ไอ้
ลูกสามเดือนกว่า
อาลูกเพิ่นโตผู้แม่นบ่ค่ะเนี่ย
ครับ เป็นลูกตัวผู้ครับ
ลูกสามเดือนกว่า
ครับ
คันถ้า FC เพิ่นสนใจนี่ ขอเบอร์โทร
ครับ
ขอเบอร์โทรนะคะฝาก
ศูนย์แปดเจ็ดครับ แปดห้าสาม สามสามหกสี่ครับ
ติดต่อได้เนาะจ้ะ
ครับผม
ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะ ขอฝาก FC ถ้าผู้ใดสนใจอยาก อ่า จะได้ควายแม่ลูก อ่า ไปไว้ถ้าต่อยอดหรือว่า เอาไปเลี้ยงไปดอม ไว้กินหญ้าน้ำทงน้ำทาน้ำไร่น้ำนาเฮาค่ะ ติดต่อเพิ่นได้เด้อค่ะ เบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้
เป็นลำตัวยาวๆครับ
ลำตัวยาว
ลำตัวยาวๆ
อายุเพิ่นจักปีแล้วค่ะนี่
อ่า เป็นตัวที่สามให้ทองครับ
โอ
เพราะได้ลูก้สองตัว
เพิ่นได้ลูกสองตัวแล้ว
ครับ
ตัวที่สามคาท้องอยู่
ครับ
ท้องได้อีกเดือนแล้วค่ะ
อ่ามันจะเข้าสองเดือนครับ
มันจะเข้าสองเดือนแล้วเนาะค่ะฝากไว้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจเด้อค่ะ ติดต่อเพิ่นได้ตามที่เพิ่นให้เบอร์โทรไว้เด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิพามาเบิ่งบรรยากาศทั้งพี่
โอ้ยแต่ว่าจะโดนนะสิ
ค่ะ อันนี้ก็แม่ลูกคือกันค่ะ ควายหลายค่ะ สนใจเด้อค่ะ FC สนใจเด้อค่ะ ตลาดนัดบ้านนาม่วงหนองนาไฮโนนสะอาดค่ะตำบลสุมเส้าอำเภอเพ็ญค่ะ เพิ่นสิเปิดทุกวันเสาร์ค่ะ น้องเมยอ่า หายหน้าหายตาไปโดนช่วงหนึ่งค่ะ
เอาไป
ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจให้น้องเมยชาแนลด้วยเด้อค่ะ